สวัสดีครับ ช่องอีสานคืนถิ่นนะครับผม มื้อนี้ พามาแต่งลายใหม่นะครับเนาะ ด้วยแปรงสีพลาสติกนะครับผมหลายๆคนที่รู้จักนะครับเนาะระบบน้ำมันนะครับผมผมมาเบิ่งใกล้ๆครับตัวที่ผมเขียนลายแล้วนะครับผม อยู่ประมาณนั้นนะครับเนาะ
อันนี้เคลือบแล้ว
เคลือบแล้วนะครับให้เขาดูลาย
จับได้ค่ะ
ประมาณนั้นนะครับลายไม้นะครับ ก็จะมาดูขั้นตอนการเขียนนะครับ นี่ครับเราเริ่มจากตรงนี้นะครับผม เทคนิค เล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ไปยืนดู ลาย ลามิเนตแล้วก็ ลายไม้ต่างๆนะครับแล้วก็มาประยุกต์ใส่เลยนะครับผม เราอยากได้ตามไม้แบบไหนลายไม้แบบไหนนะครับผม วาดที่เราต้องการนะครับเอาให้มันสวยก็พอนะครับผม แค่นี้ครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อีสานคืนถิ่นด้วยนะครับผมขอบคุณครับ